แดงครับผมสิงโตหัวแดงฮะไล่จากซ้ายไปขวาครับผมซ้ายไปขวาแล้วกันนะโอเคเราจะซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะทุกครั้งผมก็ซ้ายไปขวานะฮะฟันสิงโตที่งบ100 บาทนะคุณผู้ชมโอเคผมไปครับปึ๊บโดนฟันเปี้ยงอุ้ยหลบครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแฟนสล็อตด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องนายพลสล็อตนั่นเองนะครับผมกับผมนายพลมัสเมโลนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะฮะเกมโรม่าXO นั่นเองนะครับผมเป็นเกมของค่ายสล็อต XO นะฮะหรือหลายคนจะเรียกว่า XO โรม่าหรือโรม่า XO ก็ได้นะคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมาคอนเซปต์เดิมผมเล่นทุนน้อยนะฮะแต่เล่นที่100 บาทนะคลิปที่แล้วเล่นเป็น200 บาทนะใครที่ยังไม่เข้าไปดูนะฮะกดตัว i ด้านบนได้เลยนะฮะจะมีคลิปของเราอยู่นั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคครับผมทุน100 บาท bet ที่9 บาทนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะโอ้โหมันก็เสี่ยงพอสมควรนะฮะกดได้แค่10 ตานะฮะมาดูกันว่าจะติดไหมฮะคลิปนี้ขอไม่เอากำไรเยอะแล้วกันนะครับผมขอฝากเว็บดีๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะตอนนี้กำลังแจกเครดิตฟรีนะครับผมสามารถฝากถอนโอนไวด้วยระบบ TrueMoney Wallet นั่นเองนะฮะก็อย่าลืมไปสมัครเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะฮะจวดไปเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูครับวันนี้นายพลมัสเมโลจะมีกำไรอีกหรือไม่นะกับคลิปเหมือนคลิปที่แล้วนะผมท่านผู้ชมโอเคไม่ที่9 บาทนะฮะผมเท่าทุน bet ครับผมมาถ้าเท่าทุนก็หมุนไปเลย 10 พีครับผมหมดเลยนะฮะจะติดไหมครับผมโอเค โรมาที่6 บาทครับผมอะงุ่นมาไหมโอ้โหอะงุ่นมาครับผมโชคช่วยอะงุ่นมาที่3 บาทครับผมโลว่าไงปึ๊บโอเคตามมาด้วยโลครับผมที่6 บาทครับผม อ้าวกดปึ๊บติดปั๊บเลยครับตามมาด้วยแจกันครับผมที่6 บาทครับผมโอ้โหแบบนี้พี่โลจะมาอีกหรือเปล่าโอ้โหพี่ขวานนะฮะมาเต็มเลยครับผม18 บาทครับผมโลมาตรงกลางโอ้โหเกือบเข้า10 free spin นะผมผู้ชมได้มาที่39 บาทกำไรมาแล้วฮะ มาแล้วนะฮะระบบเกมนะฮะใครที่ยังไม่รู้หรือใครที่ยังเข้ามาดูใหม่นะฮะหรือใครเป็นมือใหม่นะฮะระบบฟรีเกมนะครับก็จะเป็นระบบ combo นะฮะระบบฟรีเกมและระบบโบนัสนะฮะ feature ของเกมนี้นะครับระบบ combo นะครับผมจะเข้า4 combo จะเข้า4 free spin นะฮะ5 combo 5 free spin 6 combo 10 free spin 7 combo เข้าถึง20 free spin เลยนะคุณผู้ชมคุ้มแสนคุ้มเลยนะ20 free spin เนี่ยจะเข้าในสุดยอดเลยฮะแล้วก็จะเป็นระบบโบนัสนะฮะที่ให้ฟันสิงโตนั่นเองนะฮะแต่ผมได้มาที่5 combo 5 free spin นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า5 combo เนี่ยจะเพิ่มจาก39 บาทเป็น40 กว่าบาทหรือ50 บาทได้หรือไม่นะคุณผู้ชม ไป1ครับมืดไป1โอเค มาได้อยู่ครับที่3 บาทครับผม ตามมาด้วยโล่ครับผมเพิ่มมา45บาทแล้วนะฮะมีคอมโบต่อไหมโอเคครับผมได้จากกันมาต่อที่9บาทครับผม ขวานว่าไงโอ้โหจบไปแล้วนะฮะได้มา54บาทแล้วนะฮะ โอเคครับผมยังไงโอ้โหหัวสิงโตมาที่6บาทครับผม ไม้นี้ว่าโอ้โหหยุดไปแล้วนะไปต่อครับผม โอเคมาที่6บาทครับผมองุ่น แจกันว่าไงครับโอเคมาที่แจกันครับผมที่6บาทครับ โอ้โหตามมาด้วยขวานติดๆเลยนะครับผมที่6บาทครับผม มีคอมหรือไม่หรือเปล่านะฮะมีคอมหรือไม่นะฮะโอเค78บาทถึง100ไหมอีก1ครั้งสุดท้ายครับผม โอ้โหพลาดไปหน่อยนะฮะได้มา78บาทครับคุณผู้ชมโอ้โห100กว่าบาทเลยนะฮะโอเคผมไปครับ นี่เบ็ด9บาทนะคุณผู้ชม โอเคอะงุ่นมาครับผมที่3บาทครับ โอ้โหแจกันไม่มานะแต่โลมาครับผม6บาทครับผมแจกันมาไหมแจกันมาไหมโอ้โหไม่มานะฮะ น่าเสียดายผม9บาทนะฮะเท่าทุนเบ็ดครับผมไปครับ โบนัสครับผมท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมโอ้โหเข้าโบนัสนะฮะทุนน้อยครับผมโอ้โหงบน้อยที่ต่อยหนักนะฮะโอ้โหแบบนี้บัวขาวผมหมัดซ้ายมาเปี้ยงผมน็อกเอาท์ครับผมโอเคสิงโตหัวแดงครับผมสิงโตหัวแดงฮะไล่จากซ้ายไปขวาครับผมซ้ายไปขวาแล้วกันนะโอเคเราจะซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะทุกครั้งผมก็ซ้ายไปขวานะฮะฟันสิงโตที่งบ100บาทนะคุณผู้ชมโอเคผมไปครับปึ๊บโดนฟันเปี้ยงอุ้ยหลบครับผม หลบได้ครับตรงกลางมาโอ้โหโลสักงั้นครับผมกุมขมับเลยครับผมโอ้โหขอชัวร์ๆหนึ่งทีขอชัวร์หนึ่งทีสิงโตขอชัวร์หนึ่งทีโอเคมาซ้ายไปขวาปึ๊บได้มาอย่าหลบนะเปี้ยงโอ้โหไม่เข้าครับผมซ้ายไปขวาไม่สำเร็จจะไล่จากขวาไปซ้ายแล้วกันนะผมมาโอ้โหโลสักงั้นครับผมกุมขมับเลยฮะเหลืออีก1ครั้งเท่านั้นนะผมผู้ชม54บาทนะฮะยังไงเอ่ยอย่าโลอีกนะขอโดนหนึ่งทีทีเดียวพอเรียบร้อยมา144บาทนะผม144บาทมาขออีกโอ้โหโดนไปนะฮะ โอเคโอ้โหโดนสิงโตไปนะผม100นะฮะ44บาทนะครับผมโอ้โหคุ้มแสนคุ้มเลยครับ โอเค101แล้วฮะ ทุนมาที่200แล้วนะครับผม เหลืออีก2ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งหนึ่งครับผมยังไงเอ่ย โอ้โหจบไปแล้วนะฮะมีเงินเล่นเบ็ด12บาทแล้วครับผมท่านผู้ชมไปครับจัดไปเลย10ที มาโลมาทักทายเลยครับผมที่4บาทครับ แจกันอะงุ่นครับผม แจกันมาที่4บาทนะฮะ ตามด้วยอะงุ่นครับผม โอ้โหอะงุ่นมาที่8บาทครับผมท่านผู้ชม โอเคโอ้โหขาดอีก1คอมโบนะได้มา16บาทครับผม ยังไงเอ่ยไปครับ โอ้โห100เดียวก็ฟันสิงโตได้นะฮะ มาที่4บาทครับ ไปครับ ยังไงเอ่ย โอ้โหยังไม่มานะท่านผู้ชมโอ้โห bet นี้จะรอดหรือเปล่านะฮะ มาอีก4บาทนะผมแจกัน ไปครับ วายยังสวยอ่ะ โหโบนัสอีก โอเคองุ่นแจกันมาที่8บาทครับผม โอเคตามมาด้วยองุ่นติดๆนะฮะที่28บาทครับผม มีคอมโบอีกไหม ตามมาด้วยหัวสิงโตครับผมอีก8บาทนะฮะ โล่ว่าไงช่องกลางโอ้โห โล่กับขวานสลับกันนะฮะ โอเคโล่มาครับผมที่12บาทครับ องุ่นมาแล้วโอ้โหต้องมาแล้วฮะแต่ไม่มานะองุ่นผมได้มาที่12บาทลงไปครับ โอ้โหจบไปแล้วนะฮะจะเล่น bet 9บาทดีหรือเปล่านะฮะแต่ก็มาดีนะครับผม bet ที่9บาทนะตอนนี้ก็กำไรมาโอ้โห เอาไงดีครับผม จะเสี่ยง bet 12หรือ bet 9ดีฮะ ไปครับผมอีก10ครับผมมาไม่ยอมครับ bet หมานนะฮะ bet 12บาทของเราโอเคมาที่4บาทผมโล ตามมาด้วยองุ่นครับผมที่4บาทครับ โอ้โหยากแล้วฮะ ได้ฟันสิงโตนี่อย่าเจ๊งนะฮะบอกเลยฮะห้ามเจ๊งนะฮะได้ฟันสิงโตแล้วนะฮะ ยังไงเอ่ยไปครับ โอ้โหองุ่นครับผมมาที่4บาทครับ แจกกันครับผมมาที่4บาทครับผม มีคอมไหมโอ้โหไม่ได้นะผม8บาทครับผมไปครับ โอเคแจกกันมาที่4บาทครับโลมา5ช่องมา เรียบร้อยครับผมโล5ช่องครับผม72บาทครับ โอ้โหโอ้โห มาแล้วฮะมาแล้วฮะ72บาทครับผมท่านผู้ชม มา ก็มาดีครับท่านผู้ชมฮะโอเคครับผมมาลุ้นกันต่อครับผม ถอนขึ้นมาที่200แล้วฮะโอเคได้มาที่4บาทครับผม เอาหมุนเกือบ5โลเกือบ5ช่องนะฮะ มาที่4บาทครับโลต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหไม่มานะขวานมาแทนนะผมไปครับ องุ่นครับผมมาที่4บาทครับ โลครับผมมาที่8บาทครับผม แจกกันไหมโอ้โหไม่มาแจกกันนะ12บาทเท่าทุนเบ็ดครับผมท่านผู้ชม ไปครับ วันนี้ขอกำไรไม่เยอะนะฮะขอกำไรไม่เยอะนะเพราะมาแค่ทุน100บาทเท่านั้นนะฮะ โอ้โหโอเคไปยังไงยังไงติดหน่อยติดหน่อยอีกทีนึง โอ้โหไม่ติดนะผมท่านผู้ชมโอเคต่ออีก10แล้วกันนะฮะผมไปครับ ลายกำลังสวยนะฮะแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะผม โอเคองุ่นมาครับผมที่4บาทครับ สลับกันนิดหน่อยนะฮะ ไปครับผม โอเคโลองุ่นมาที่12บาทครับผม มาที่12บาทนะฮะ ไปครับ แจกกันครับผมมาที่8บาทครับ ถ้าไม่ work เนี่ยผมจะกลับไปเล่นที่ bet 9บาทนะฮะ องุ่นครับผมมาที่4บาทครับผม โอ้โหไม่น่าจะรอดนะฮะ น่าจะได้กลับไปเล่น bet ที่9บาทนะผมท่านผู้ชม โอเค โอ้โห แจกันก็ไม่มานะฮะ โอเค สิงโตมาผมที่8บาทครับ มงกุฎ โอเคไปครับ โอ้โห โลมา5ช่อง โอ้โห มา90กว่าบาทเลยฮะ โอเค มี combo ต่อนะครับผม มา100บาทแล้วนะผมท่านผู้ชม100บาทนะฮะ ถือว่ายังได้อยู่ครับ bet 12บาทเรายังไปได้อยู่นะ อีก10ทีแล้วกันนะผม ยังไม่ผิดหวังนะฮะ ไปครับ โอ้โห เงียบเกินนะฮะ โอเค โล่มาที่8บาทครับผม สิงโตครับผม แจกันมาที่12บาทครับ ไม้นี้งุ่นต้องมาแล้วฮะ โอเค ตามมาด้วยองุ่นนะครับผมที่4บาทครับผม ขวานนำโชคว่าไง โอ้โห ขวานไม่เข้านะคุณผู้ชม24บาทครับ รับมาที่24บาทผมไปครับ โอเค ขวานนะผมมาที่8บาทครับ ช็อตนี้โลต้องมาแล้วฮะ โอ้โห โลไม่มานะผมท่านผู้ชม โอเคผมไปครับ โอ้โห โลมาครับผมที่12บาทครับ โอ้โห มงกุฎมาอย่างสวยเลยนะฮะ 3ช่องนะฮะ แต่ยังไม่ตรงลายนะคุณผู้ชม โอเค 12บาทครับผม ไปครับ โอ้โห โลเกือบ5ช่องผมมาที่24บาทครับ ตามด้วยอางุ่นนะฮะ อีก4บาทครับผม โอเค จบไปที่28บาทครับผมท่านผู้ชม ไปครับ มาด้วยโล่แจกันนะครับผมที่20บาทครับผม องุ่นต้องมาแล้วฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่มานะ ได้มาที่20บาทนะครับผม โอเค ไปครับ อ้าว โล่เกือบ5ช่องมันโล่แจกันมาที่16บาทครับผม ถ้าองุ่นลงนี่มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะ โอเค 1ครั้งสุดท้ายผมไปครับ โอ้โห จบไปแล้วนะฮะ โอ้โห bet 12ก็เข้ายากเหมือนกันนะผมท่านผู้ชม แต่ bet 9นี่ยังไงดีครับผม โอ้โห เอา bet 9ก่อนแล้วกันนะฮะ 10ครั้งผมไปครับ มา แจกันมาที่3บาทครับผม ขวานนะฮะ ขวานเต็มกระดานเลยฮะ แต่ไม่เข้านะฮะ ไปครับ โอ้โห โลมาครับผม วายสวยๆ วายเยอะๆ อย่างนี้ครับผม โอ้โห ถ้ามงกุฎมานี่เรียบร้อยเลยนะผมท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห น่าเสียดายครับผม 12 บาทครับผม ไปต่อครับ โอ้โห สวยอีกแล้ว โอเค มาที่3บาทครับผม แจกัน ลายมีแต่ลายสวยๆนะแต่ไม่เข้าเลยฮะ ไปครับ มาที่3บาทครับผม โอเคตามด้วย องุ่นโลจกันครับผมอีก6บาทฮะ โอเคได้มา9บาทนะฮะ ไปครับผม เปลี่ยน bet เป็นเล่น bet 12บาทนี่รู้สึกว่าจะ work กว่านะผมท่านผู้ชมโอเคมาที่3บาทครับผม ยังไงเอ่ยโอ้โหจบไปแล้วนะฮะขยับทันทีครับผม10ทีครับผมไปครับ โอเค มาโลครับผมต้อนรับเลยนะฮะที่8บาทครับ ไปต่อครับ โลอีกแล้วนะฮะมาที่8บาทครับผม ลายยากนะฮะ ไปครับผมยังไงเอ่ยโอ้โหจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ รอดทีเถอะนะฮะ โอ้โหมาโอ้โหเกลือครับผมท่านผู้ชมอย่างเกลือเลยฮะ องุ่นครับผมมาที่8บาทครับผม แจกกันช่วยชีวิตไว้ครับผมอีก4บาทครับ โอ้โหโดนสกัดดาวรุ่งไปฮะได้มา12บาทนะผมเหลืออีก2ครั้งครับ โอเคแจกันขวานะผมมาที่16บาทครับ องุ่นครับผม มาที่12บาทครับ โอ้โหขวานผิดลายนะได้มา28บาทผมไปครับ องุ่นครับผมมาที่4บาทครับ ตะโลมา5ช่องนี่ แจ่มเลยนะครับผมโอเคผม10ทีแล้วกันนะผมไปครับ โอเคยังมาสวยครับ16บาทครับผม แจกันองุ่นฮะ16บาทครับผม ไปครับขอ free spin หน่อยเถอะ โอ้โหโลเกือบ5ช่องครับผมท่านผู้ชม16บาทครับผม โอ้โหขวานครับผมมาที่8บาทครับ โลต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โหแจกันมาไม่สุดนะฮะ มา24บาทครับผมไปครับ แจกันมาที่4บาทครับ ไปต่อครับผม องุ่นครับผมมาที่4บาทครับหุยโล่ลุ้นโล่ลงตรงกลางครับผม โอเคโล่มา60บาทครับผม โอ้โหตามด้วยขวานนะฮะ ขวานองุ่นครับผมมาอีก16บาทครับผมขออีก1 combo เข้า4 free spin เรียบร้อยมา free spin มา8บาทครับผม โล่จากการอีก1ได้ไหมอีก1ได้ไหมโอ้โหจะได้เข้า5นะไม่ได้นะครับผมถ้าขวานมามุมนี้นี่ มีสิทธิ์ได้5 free spin แล้วก็ได้องุ่นตรงนี้ต่อนะไปกันยาวๆครับผมโอเค4 free spin ครับผม โอ้โหโล่5ช่องครับผม60บาทครับ ไม่ไงมีต่อไหมมีต่อไหมโอ้โห148บาทแล้วนะฮะไปครับผม โอเคมา4บาทผมองุ่นครับโลว่าไงโอ้โหไม่ลงนะเหลืออีก2ครั้งครับผม เหลืออีก1ครั้งครับผมยังไง โอ้โหจบไปแล้วนะ152บาทนะผมท่านผู้ชม โอ้โหมาก็เยอะพอสมควรนะฮะโอเคยังได้โล่ต่ออยู่ครับผม มา โอ้โหมาได้12บาทนะฮะ ไปต่อครับ ขอโบนัสแก้มืออีกได้หรือเปล่านะฮะ โอ้โหโบนัสเกมนี้ก็ ว่าจะเข้าง่ายก็ง่ายนะฮะจะยากก็ยากนะฮะ ก็ต้องเดาใจดูแล้วกันนะผมท่านผู้ชม โอเคครับโล่มาที่8บาทครับผม อีก1ครั้งครับผม มาครับผมโล่มาที่4บาทครับ ตามด้วยองุ่นครับผมที่4บาทครับผมโอ้โหมงกุฎสวยๆแบบนี้มงกุฎสวยๆแบบนี้โอ้โห ไม่มานะได้มาที่8บาทนะผมท่านผู้ชมโอ้โหจากเล่นเบ็ด9บาทนะเราได้200คืนแล้วนะครับโอเคผมจะเชื่อใจในเบ็ด12บาทของเรา ไปครับหมุนอีก10ครับผม ยังไงเอ่ย โอ้โหอย่างเงียบนะฮะ มาที่8บาทแล้วองุ่นครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเต็มแล้วมาเต็ม48บาทนะคุณผู้ชม ยังไงยังไงมีอีกไหมโอ้โหไม่ได้นะฮะ เหลืออีก5ทีครับผม โอ้ยขวาน5ช่องครับผมมาครับผม100บาทครับ โอ้โหโอ้โห มาแจกกันเต็มครับผมมาแจกกันเต็มผม24บาทครับผมท่านผู้ชมมาอีกไหมมาอีกไหมโอ้โหขวานไม่มาเต็มนะบิ๊กวินนะผม124บาทนะฮะโอ้โห300แล้วนะผมท่านผู้ชมโอเคครับผมมาครับ12บาทนะผมแจกันตกมา ไม่ได้นะฮะเข้าทุนเบ็ดนะผมท่านผู้ชม ไปครับผม ยังไงเอ่ย โอเคโล่มาครับผมที่4บาทครับ แจกันมา แจกันนะครับผมมาที่8บาทครับผม ขอขวานมา โอ้โหไม่ได้นะวายลงตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเคโล่ครับผมมาที่4บาทครับ องุ่นว่าไง โอ้โหไม่ได้นะคุณผู้ชม โอ้โหเกือบ300แล้วนะฮะ โอเคต่ออีก10ทีครับผมไปเผื่อหมานครับ ได้ขวานมาเมื่อกี้นี่โอ้โหโบนัสอีกแล้วครับคุณผู้ชมโบนัสซ้อนโบนัสผมมาเลยฮะดอกนี้ต้องมาแล้วฮะโอ้โหมาเจอกันหน่อยครับผมสิงโตมาสิงโตหัวแดงครับผมเมื่อกี้ขวาไปซ้ายนะฮะเราจะ ซ้ายไปขวาแล้วกันครับผม ขวาเมื่อกี้ซ้ายไปขวานะวันนี้จะเอาขวาไปซ้ายหรือเปล่านะจำไม่ได้เหมือนกันนะพูดสลับกันหรือเปล่าฟันโดนหนึ่งที่เปียงเรียบร้อย156 บาทครับผม เป็นไงบ้างครับฟันสิงโตไป2ทีผมอย่าก้าวร้าวนะสิงโตขออีกหนึ่งที่เปี้ยงหลบโอ้โหหลบได้นะฮะหลบได้นะคุณผู้ชมโอเคผมมาโอ้โหโดนได้ดาบแล้วครับเปี้ยงโดนไปอีกแล้วผม276 บาทแล้วฮะ โอเคยังไงเอ่ยโอ้โหโอ้โหอย่าฟันกลับคืนมานะโอ้โหโลครับผม โอเคยังได้อยู่ฮะมา312 บาทแล้วคุณผู้ชม เหลืออีก1ครั้งนะฮะ1ครั้งมันมานะผมโอ้โหโล3ช่องเลยฮะ โอเคกำไรละไม่ซีเรียสแล้วนะครับผมฟันโดนไป2ทีก็ได้เยอะแล้วนะฮะ348 บาทนะคุณผู้ชมอ่ะ โอ้โหทุน100เดียวนะฮะ ทุน100เดียวนะคุณผู้ชม ทุน100เดียวนะคุณผู้ชมอ่ะโอเคผม โอ้โห600 บาทเลยนะฮะผมโอเคได้มาแล้วครับยอดที่ต้องการแล้วนะทุนกำไรมาที่500 บาทนะคุณผู้ชมก็ถือว่า คลิปวิดีโอนี้นะคอนเทนต์นี้นะทุน100 บาทผมทำสำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วฮะผมเห็นแบบนี้ผม ไม่กล้าเล่นต่อนะคุณผู้ชมต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะฮะเพราะกำไรมาเยอะแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหทุนร้อยก็กำไรมาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะผมสูตรนี้นะฮะเอาไปใช้กันได้นะคุณผู้ชมโอเคผมใครที่ เข้ามาดูคลิปผมใหม่นะฮะก็ขอ1ไลค์1แชร์นะฮะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับผมหรือจะกด Subscribe ไว้ด้วยก็ได้นะคุณผู้ชมขอบคุณมากนะที่เข้ามาติดตามคลิปผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมกับทุน100 บาทกำไร500 บาทนะฮะนายพลสล็อตนะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมโอเคผมสวัสดีครับ